เปิดภาพ มิย่า-อชิ หลังเปิดตัวศึกษาดูใจ ย้อนกลับไปตั้งแต่มีข่าวว่า มิย่าพิชาทองเจือ บุตรสาวคนกลางของนักแสดงรุ่นใหญ่ พิชทองเจือ กำลังเริ่มศึกษาดูใจกับ อชิอชิรวัฒน์มัสยวานิช บุตรชายของ ฟลุ๊กเกริกพลมัสยวานิช งานนี้ก็เลยทำหลายคนจับตามองเพราะหนุ่มอชิก็เป็น ใหญ่ที่สุดครั้งแรกในเอเชีย มิย่า ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนเข้าใจและสนับสนุนค่ะตอนแรกหนูก็มีกังวลนิดนึงค่ะแต่พอกระแสตอบรับ มาโอเคหนูก็ดีใจที่กังวลคือจริงๆส่วนมากก็เรื่องสังคมมากกว่าค่ะ เซย่า คือถ้าเกิดในไทยเรื่องความรักจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มิย่า ซึ่งพอพูดไปแล้วกระแสยินดีกับเราค่อนข้างเยอะ ก็โล่งค่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นคนสนิทค่ะยังไม่ได้อะไรเกินนั้น ก็มีคุยกับอชิบ้างค่ะ เขาก็พูดตามที่คุณพ่อพูดว่าคุณพ่อหนูเขาพูดมีเหตุผลดี และหนูก็ยอมรับว่าที่คุณพ่อหนูพูดก็ตรงทุกอย่างก็ดีใจที่คุณพ่อพูดแบบนั้น แจงที่พ่อพีทบอกว่าโปรไฟล์เหมาะสมกันหมายถึงไลฟ์สไตล์เข้ากันได้มิย่า บางคนเข้าใจคุณพ่อผิด แต่ที่คุณพ่อหนูพูดว่า โปรไฟล์ก็คือเราคุยภาษาเดียวกันเพื่อนกลุ่มเดียวกันทำอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันและนิสัยคล้ายๆกันไลฟ์สไตล์คล้ายกันทุกอย่าง ก็เลยจูนกันง่ายค่ะ เผยสถานะยังเป็นเพื่อนสนิทคนพิเศษมิย่า ก็คนสนิทนั่นแหละค่ะก็สนิทเป็นพิเศษมากกว่าเพื่อนจริงๆถ้ารู้จักเขา เขาจะเป็นคนน่ารักนะคะแต่ด้วยความที่เขานิ่งๆทีแรกหนูก็กลัวนิดนึงแต่เหมือนพอได้คุยเขาก็น่ารัก และ friendly ค่ะก็เหมือนเด็กวัยรุ่นปกติ พอได้คุยเขาก็โชว์ตัวเองออกมา และล่าสุดอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจน่าดูสำหรับคู่รักรุ่นเล็ก มิย่าพิชา บุตรสาวคนกลางของนักแสดงรุ่นใหญ่ พีททองเจือ และอชิอชิรวัฒน์บุตรชายของฟลุ๊กเกริกพล ที่หลังเปิดตัวศึกษาดูใจกันก็ทำหลายคนจับตามองล่าสุด โบชยดา คุณแม่ของอชิ โพสต์ภาพขณะทำบุญถวายผ้าไตรกับครอบครัวซึ่งมีมิย่า สาวคนสนิทของอชิ มาร่วมเฟรมทำบุญด้วย โบชยดา นั้นก็ได้เผยภาพบุตรชาย อชิมิย่า หลังเปิดตัวทำบุญพร้อมหน้าครอบครัว โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า กราบนมัสการขอพรเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจร เจ้าอาวาสวัดโพพาบุตรมาฟังเทศน์ฟังธรรม และทำบุญถวายผ้าไตร พร้อมเครื่องสังฆทานขอน้อมนำบุญกุศล มาฝากกัลยาณมิตรทุกคนด้วยค่ะอนุโมทนาบุญสาธุ